ไฮไลท์ของบูธเราอะนะคะของเชอรี่วันนี้นะคะเท่าที่ทุกท่านเห็นก็คือว่าเรามี วี สองสาม นะคะวันนี้ก็คือ วี สองสาม ที่เรามาโชว์รุ่นที่เราโชว์เนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือรุ่นที่เราเรียกว่าเป็น Retro Cube นะคะก็คือตกแต่งเป็นสไตล์ Classic Never Fade นะคะอันนี้คือในคอนเซปต์ของ Classic Never Fade ซึ่งเราก็จะมีรถที่เป็น Retro Cube เนี่ยสองสีด้วยกันนั่นก็คือสีเขียวนะคะบนเวทีตรงนี้แล้วก็มีตัวที่เป็นสีส้มตรงนั้นนะคะซึ่งอันนี้เราพร้อมจำหน่ายนะคะให้กับลูกค้าที่สามารถจองได้นะคะแล้วก็ในงานเราก็มีราคาพิเศษถ้าราคาปกตินะคะ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อในงานตอนนี้เรามีส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะก็คือรับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะเรามีรถที่เราออกแบบพิเศษนะคะซึ่งเรา collab กับ Young Artist ที่เป็นศิลปินก็คือคุณกาโม่นะคะที่วาดรูปเป็น Doodle นะคะเป็นลาย Doodle ซึ่งก็เมื่อกี้คุณจิมเพิ่งบอกว่ามีลูกค้าที่สนใจอยากได้แล้วนะคะก็คือขอซื้อหนึ่งคันเพราะว่าอยากได้ความพิเศษแล้วก็อยากได้ความที่ไม่เหมือนใครโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะนอกจากนั้นเรายังมี concept car ของเราก็คือตัวที่เป็น Chery QQ อี วี รุ่นเล็กของเรานะคะก็อาจจะจำหน่ายเร็วๆนี้ในปีหน้านะคะประมาณปีหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีรถ Tiggo แปดด้วยนะคะซึ่งเป็น พี เอช อี วี นะคะซึ่งเราจะเปิดราคาเร็วๆนี้นะคะภายในต้นปีหน้าจะบอกราคาของ Tiggo แปด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีรถทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น อี วี นะคะ พี เอช อี วี ด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจแล้วก็เรามีโปรพิเศษพิเศษนะคะขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะคะ